กัด
ไหนวะ
ลงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม นะฮะ
วะ
แจ้งต่อว่า
ไหนอะไหนอะ
ประสงค์ที่จะต่อสัญญาออกไปอีกสิบปี
เปิดเลยสัตว์
เพราะ
นี่
ภาพยนตร์ไอ้หนุ่มกังนำยังไม่ไม่เสร็จเลย นะครับ ก็มีความจำเป็นต้องต่อสัญญาออกไป ก็แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไปที่บ้านของคุณจาตามสำเนาบัตรประชาชน ตามหลักฐานการเสียภาษีหักณที่จ่ายที่คุณจาให้ไว้ และตามที่อยู่ที่ระบุไว้ในสัญญาเอกสารแผ่นที่หนึ่งนี้ ส่งไปที่บ้านทางไปรษณีย์ตอบรับนะฮะ
นี่บัตรประชาชนจา
ดูเอกสารแผ่นต่อไปนะครับ
อ๋อเอกสาร
ก็ส่งไปที่บ้านคุณจา ก็มีพี่เป็นคนเซ็นรับ นะครับ มีพี่เป็นคนเซ็นรับอย่างนี้
ถือให้มา
ก็ถือว่าการต่อสัญญานั้นถือว่าสมบูรณ์แล้ว
ถือให้มา ปล่อย
ต้องมีผลออกไปสิบปี พอหลังจากคุณจาได้รับ จดหมายฉบับนี้แล้วนะ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนแปด เดือนแปดก็เดือน กรกฎาคมสิงหา ปี สองพันสิบสาม ก็ สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า เอ่อคุณจาก็มาพบเสี่ย ตามรูปนี้นะ มาเจรจาว่าผมไม่ไปไหนหรอก ผมจะอยู่กับเสี่ย นะครับ มายืนยัน แล้วก็หนุ่มเอ่อขอให้ผมสร้างหนังต่อไป เสี่ยเจียงก็ตกลงด้วย ซึ่งเรามีหลักฐานเราก็บันทึกว่าที่เขามากับภรรยา ว่ามาคุยว่าไม่ไปไหน นะครับ ต่อมาระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อต่อสัญญาไปแล้ว เสี่ยก็โอนเงินเงินเดือนเข้าให้คุณจาเนี่ยตลอดมา ตามเอกสารการส่ง แผ่นนี้ นะครับ ก็ยังส่ง คือครบแล้วสัญญาต่อแล้วก็จ่ายเงินเดือน มาตามปกติ พอต่อมาเนี่ยนะฮะ เมื่อเอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เดือนเก้า กรกฎาคมสิงหากันยา
ไหนว่าแป๊บเดียวอะ
นะครับ ต่อมาอีก สิงหากันยาตุลา ต่อมาจากนั้นประมาณสองเดือนนะฮะคุณจาก็ปิดบัญชีธนาคาร หมายความว่าเหมือนว่าไม่อยากให้เราโอนเงิน โอนเงินให้ เพราะบัญชีธนาคารพอปิดแล้วมันก็โอนเงินเข้าไม่ได้
ปีไหนคะ
ปีสองพัน ห้าร้อยเดี๋ยวนะครับ ดูชัดๆอีกที สองพันห้าร้อยห้าสิบหกเดือนกรกฎาคมสิงหา ประมาณกันยาห้าหก ปิดปิดบัญชี ปิดบัญชีก็โอนเงินเข้าไม่ได้ ทั้งฝ่ายกฎหมาย ของ เสี่ยเจียงก็แนะนำว่าในกรณีนี้แสดงว่าคุณจาเนี่ยจะเบรกสัญญาแล้ว นะฮะ